นี้จะมาสอนวิธีการขยายแหนแดงนะครับ เราไปที่ขั้นตอนการเตรียมปุ๋ยก่อนกันเลยนะครับ อันนี้ผมได้เตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว คือเราจะขยายในภาชนะที่มีน้ำขังได้นะครับ โดยส่วนตัวผมจะใช้ดินหนึ่งส่วนก็คือประมาณหนึ่งถ้วยเล็กๆอะครับ โรยลงไปในนี้เลย และอันนี้จะเป็นขี้ไก่แกบ ขี้ไก่เก่านะครับ ขี้ไก่เก่า ดินหนึ่งส่วนประมาณหนึ่งถ้วยเล็ก ขี้ไก่ไม่ต้องเยอะนะครับ ขี้ไก่ประมาณแค่ประมาณครึ่งฝ่ามือถึงหนึ่งฝ่ามืออย่างเงี้ยครับ นี่ ถ้าเราก็โรยลงไปเลย โรยลงไปเลย อันนี้เตรียมไว้ กะว่าให้น้ำมันใสอย่างเงี้ยครับ ตอนแรกมันจะขุ่นๆหน่อยนึง ทีนี้พอเราปล่อยทิ้งไว้สักหนึ่งคืน หรือสองคืนก็ได้ครับ แล้วเราค่อยมาตักเศษออก เตะตะกอนออกนะครับ ตักออกเลยนะครับ เศษออกไว้นะครับ เราก็จะไปเอาแหนมาปล่อยใส่เลยนะครับ มีเสียงไก่รบกวน นี่มีนานแล้ว เอามาสักฝ่ามือเดียวก็พอครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ ก็ตบๆให้มันกระจายออกไปเลยนะครับ ขยายไว้แค่นี้ครับ แล้วอีก 7 วันถึง 14 วัน เดี๋ยวอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับ อ๋อ อย่าลืมนะครับ ต้องตั้งไว้ที่แดดรำไรหรือแดดครึ่งวันก็ได้นะครับ มันจะได้ขยายตัวได้ดีๆนะครับ มันจะเป็นเหมือนเจ้าปลวก นี่ครับ ผมโดนแดดครึ่งวันจะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่แหนแดงมีจำหน่ายนะครับ กิโลละ 70 บาทนะครับ อยู่ที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคามนะครับ สนใจสอบถามมาได้นะครับ ขอบคุณครับ